สวัสดีครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ผมก็ได้เปิดเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ฝากมาติดตามช่องสำรองกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อะไรไว้ใต้คลิปหมดเลยนะครับ ขอบคุณครับ นี่เจ้าเจอสมบัติในกองขยะเน่าๆพวกนี้หรอ เจ้าเล่นละครมาตลอดเลยเหรอเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่พูดอะไรแล้วยอมจ่ายให้ตาแก่นั้นง่ายๆ เขาก็จะต้องโกงราคาเราแน่ๆ ถ้าข้าไม่ยอมเล่นละครแกล้งทำเป็นไม่เห็นด้วย เจ้าจะได้มาง่ายๆแบบนี้หรอ งั้นเรามาดูกันเถอะนะ ว่าจะได้อะไรมาบ้าง นี่มันเคล็ดวิชาพลังจิต หนังสือนี่คือเคล็ดวิชาพลังจิตจริงๆ แม้ว่ามันจะเป็นเคล็ดวิชาพลังจิต แต่ต้องเป็นผู้ที่มีพลังจิตเท่านั้นจึงจะฝึกฝนมันได้ แต่ราคาของมันต้องไม่ต่ำกว่าไข่มุกทิพย์ หนึ่งพัน เม็ดแน่นอน แต่ทำไมตาแก่ถึงได้เก็บหนังสือเล่มนี้เอาไว้ในกองขยะพวกนั้นกันนะ มันราคาสูงมากเลยเหรอ ข้าว่าตาแก่นั่นจะต้องอ่านหนังสือไม่ออกแน่ๆเลย ถ้าอย่างนั้นสิ่งนี้ก็มีราคา หนึ่งพัน ไข่มุกทิพย์สินะ มันอาจจะสูงมากกว่านั้นก็ได้นะ ถ้าอย่างนั้นนี่ก็คือสมบัติล้ำค่านะสิ ข้าไม่คิดเลยว่ามันจะมีของล้ำค่าเท่านี้มาก่อนเลย ถ้าข้าฝึกวิชานี้เสร็จเมื่อไหร่แล้วก็ข้าจะเอามันไปขายทันทีเลย เคล็ดวิชาพลังจิตเล่มนี้สอนแค่ควบคุมพลังจิตเท่านั้น แต่ไม่ได้ทำให้เจ้าเป็นจอมเวทได้หรอกนะ ถ้าเจ้าสามารถฝึกพลังเชื่อมโยงมิติได้แล้ว กลายเป็นจอมเวทรับรองว่าเจ้าจะมีสำนักมากมายมาขอชักชวนให้เจ้าเข้าร่วมแน่นอน แน่นอนว่าถ้าเกิดเจ้าได้เป็นจอมเวทแล้วล่ะก็ไข่มุกทิพย์ หนึ่งพัน เม็ดยังน้อยเกินไปเลยด้วยซ้ำ ไข่มุกทิพย์ยังน้อยไปเลยเหรอ เจ้ารู้ไหมว่าสำนักมังกรครามจะต้องจ่ายเงินให้กับจอมเวทเท่าไหร่ต่อเดือน หนึ่งแสนไข่มุกทิพย์ มากกว่านั้น ห้าแสนไข่มุกทิพย์ ไข่มุกกาบหนึ่งเม็ด ไข่มุกกาบหนึ่งเม็ดเหรอ ฮะ นี่มันเท่ากับว่าหนึ่งล้านไข่มุกทิพย์เลยนะสิ ถึงยังไงเขาก็ยอมรับไข่มุกกาบอย่างไม่เต็มใจ ถึงยังไงจอมเวทหลายๆคนก็ไม่อยากจะมาเป็นผู้อาวุโสสำนักเรา แต่ที่จูเก๋อยอมมาเป็นผู้อาวุโสนั้นก็เพราะว่าเขาหวังสมบัติ สมบัติเหรอ เจ้ารู้จักสุสานหมื่นอิฐบนหุบเขาโอสถทิพย์หรือไม่ แน่นอนว่าสุสานนั้นผู้ก่อตั้งนิกายมังกรฟ้าเป็นคนสร้างมันขึ้นมา แล้วเขาก็ยอมเป็นผู้อาวุโสที่นี่ก็เพื่อสิ่งนั้น สุสานนั่นเอง เกิดอะไรขึ้นทำไมเจ้าถึงได้ทำท่าทางแบบนั้นล่ะ อ๋อ เปล่าไม่มีอะไรหรอกนะ เอาล่ะข้ารู้แล้วว่าเจ้าอยากจะฝึกเคล็ดวิชาจิตสัมผัสจะแย่อยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นข้าไม่กวนล่ะ อ่า แล้วก็ข้ามีของอยากจะให้เจ้าด้วย นี่คือของขวัญสำหรับที่เจ้าไปเดินเล่นกับข้า นั่นมันถุงจักรวาลนี่ ถูกต้องแล้ว ของสิ่งนี้มันแพงเกินไป ข้ารับไว้ไม่ได้หรอกนะ นี่เงียบๆไปเลยแล้วก็รับไปซะ ทำไมถึงทำดีกับข้าขนาดนี้ล่ะ ถุงจักรวาลนี้ทุกคนในพันธมิตรปีกมีกันทุกคน แล้วเจ้าจะไม่มีได้ยังไงกันเล่า ขอบใจนะ ไม่ต้องขอบใจหรอกที่ข้าทำไปก็แค่อยากจะชนะเจ้าเท่านั้น ตั้งใจฝึกล่ะ เจ้าโง่ ข้าไม่รู้ว่าเจ้าโง่จริงหรือว่าแกล้งโง่กันแน่ ดูเหมือนว่าเคล็ดวิชาเชื่อมมิติจะละเอียดอ่อนจริงๆ เข็มทิศเวทนี่เป็นของล้ำค่าไม่ผิดแน่นอน ค่อยลองกระตุ้นมันคราวหลังก็แล้วกัน ไม่รู้ว่ารูปบนหน้าอกของข้าจะทำมันออกมาได้ไหม ต้องลองถึงจะรู้ สำเร็จมันได้ผลจริงๆ นี่มันสุสานหมื่นอิฐนี่ แผนที่ไม่ครบ หายไปแล้ว ดูเหมือนว่าสุสานหมื่นอิฐจะมีอยู่จริง ถ้าข้าอยากจะดูแผนที่ให้ครบ ข้าจะต้องมีพลังจิตมากกว่านี้ หลังจากที่เราฝึกมาหลายวันเราควรจะออกไปข้างนอกบ้างล่ะ เถ้าแก่มีห้องว่างไหม ขออภัยด้วยห้องเต็มแล้ว หลังจากที่ไม่ได้ออกมาหลายวันไม่คิดเลยว่าคนจะเยอะขนาดนี้ นี่แกขโมยของเหรอ ข้าจะฆ่าแกทิ้งซะตอนนี้แหละ ดูดูมันยังเฉยอยู่อีก ขอทานคนนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลย แต่ทำไมมันแปลกจังเลยนะ ฉันใช้พลังจิตตรวจสอบดูดีกว่าจะได้รู้ ตอนนี้เราสามารถตรวจดูการบ่มเพาะได้แล้ว เคล็ดวิชาที่ได้มานี่คุ้มมาก ขอทานคนนี้ก็เป็นเหมือนกับคนธรรมดา แต่ทำไมร่างกายถึงได้เหมือนกับจอมยุทธนักล่ะ ไหนข้าขอดูซิ แกยังเงียบอยู่อีกไหม หยุด นั่นใคร จะเป็นไปได้ไหมที่พวกเจ้าจะไม่ฆ่าเขา เราก็ไม่อยากจะฆ่าเขาหรอกนะ แต่เขาขโมยซาลาเปาของพวกเราไปนะ อ่ะ รับนี่ไป ขอบใจมากพี่ชาย ไม่เป็นอะไรใช่ไหม นี่คุณเป็นอะไรไหม นี่เจ้าจะทำอะไรนะ เฮ้ ไม่ดีแล้ว เอออะไร นะนี่ นี่เป็นท่าน อย่าเข้ามานะ ข้าขอร้องละ ยกโทษให้ข้าเถิด สิ่งที่ท่านขอให้ข้าทำ ข้าก็ทำมันเรียบร้อยแล้ว ได้โปรดยกโทษให้ข้าเถิดนะ ข้ายังไม่อยากจะตาย ปล่อยข้าไปเถอะ เขาหายไปแล้ว ขอทานคนนี้เหมือนจะเคยเจอข้ามาก่อนนะ เขาจะรู้หรือเปล่านะว่าพ่อแม่ที่แท้จริงของข้าคือใคร ไม่คิดมาก่อนเลยว่าเราจะยังมีโอกาสที่ได้รู้ต้นกำเนิดตระกูลของเรา